ก่อนอื่นถามพี่นิดก่อนเลยค่ะว่า ทำไมถึงมีโครงการนี้ขึ้นมาคะคือคิดยังไงคือถึงได้จัดมีโครงการนี้ขึ้นมา
ค่ะจริงๆแล้วต้องบอกว่า ในเรื่องของการรักษาพยาบาลเนี่ยเริ่มตั้งแต่ในเรื่องของการส่งเสริม
ค่ะ ค่ะ
ป้องกันรักษาแล้วก็ฟื้นฟูจริงๆในส่วนนี้เนี่ยพยาบาลเนี่ยก็มีส่วนเกี่ยวข้องเพื่อที่จะทำให้ผู้เจ็บไข้นะคะผู้ป่วยเนี่ยหายนะคะแล้วก็กลับไป อยู่บ้านกับครอบครัวยังมีความสุขนะคะตอนนี้ในส่วนหนึ่งเนี่ยเราอยู่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ย
ค่ะ
ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะอยู่ในเรื่องของการรักษา
ค่ะ
แล้วก็ฟื้นฟูเราให้คำแนะนำก่อนที่จะกลับบ้านก็เลยมีความคิดว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยเพื่อให้ครบลูปของในเรื่องของกระบวนการรักษาพยาบาลเนี่ย
ค่ะ
คนที่จะลงไปในเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพแล้วก็มีการป้องกันเสริมเข้าไปด้วยนะคะในส่วนนี้เราก็เริ่มที่ข้าราชการตำรวจแล้วก็ครอบครัวแล้วก็อาจจะรวมถึงประชาชนที่อยู่ใน
ค่ะ
แฟลตต่างๆนะคะ
ค่ะ ทีนี้เรื่องของการประชาสัมพันธ์ล่ะคะคือเวลาเลือกจัดเราเลือกจัดในวันหยุดที่ข้าราชการตำรวจเนี่ยจะได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันกับคนในครอบครัวถูกต้องไหมคะรวมถึงพี่น้องประชาชนในพื้นที่ละแวกใกล้เคียงเนี่ยก็อาจจะเป็นวันหยุดของเขาด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเลือกจัดกิจกรรมในวันหยุด
ใช่ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ล่าสุดที่ผ่านมานี่จัดช่วงวันไหนคะ
ล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยก็คือวันที่5กรกฎาคมซึ่งเราไปจัดที่แฟลตลือชา
อืม
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ในวันที่19กรกฎาคมเราก็จัดที่ แฟลตชุมชนลาดยาว
อื
ค่ะ
แล้วเป็นยังไงคะเสียงตอบรับหรือว่าการประชาสัมพันธ์ในส่วนการประชาสัมพันธ์โครงการก่อนทางกลุ่มงานโรงพยาบาลตำรวจมีการประชาสัมพันธ์เรื่องโครงการนี้ออกไปยังไงบ้างคะ
ค่ะ ต้องบอกว่าเราได้รับความร่วมมือจากหลายภาคส่วนมากเลยในตั้งแต่ ฝ่ายสวัสดิการของตร.
ค่ะ ค่ะ
เราก็ไปติดต่อท่านผู้การแล้วก็ท่านผู้การก็ให้ความร่วมมือมากแล้วก็แนะนำว่าเอาไปแฟลตนี้นะดีกว่าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
ซึ่งสารวัตรหรือผู้เขาจะเรียกว่าผู้ปกครอง
ค่ะ
ประจำแฟลตเนี่ยนะคะก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีแล้วก็มีการลงประชาสัมพันธ์ในไลน์ในบ้านพักเนี่ยเขาจะมีไลน์กลุ่ม
ค่ะ อา
เขาก็จะลงไปในไลน์ว่าวันนี้เนี่ยจะมี
ค่ะ
โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยมาให้บริการกิจกรรมอะไรบ้าง1 2 3อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะทีนี้เดี๋ยวแนนถามนิดนึงว่าเวลาจัดโครงการแบบนี้ค่ะกิจกรรมที่นำลงไปเนี่ยมีกิจกรรมอะไรบ้างคะรวมถึงการเรื่องของการตรวจสุขภาพเนี่ยเรามีการไปตรวจอะไรบ้าง
ค่ะ ในกิจกรรมที่เราลงไปเนี่ยต้องบอกว่าเราได้รับความร่วมมือจากน้องๆพยาบาลนะคะเกือบทุกภาคส่วนเลยนะคะจริงๆของกลุ่มงานพยาบาลเนี่ยจะมี12สายงาน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
นะคะก็ในแต่ละสายงานการพยาบาลนะเขาก็จะมีจุดเด่น
ค่ะ
ของแต่ละที่อย่างเช่นสายอายุหนึ่งเนี่ยก็จะมีจุดเด่นในเรื่องของการ ดูในเรื่องของหัวใจ
อา
นะคะแล้วก็คุณพยาบาลที่ ICU เนี่ยเขาก็จะมาช่วยดูผลในเรื่องของการแปลผลเรามีการตรวจคลื่นหัวใจ
อา
มีการตรวจ คลื่นหัวใจเสร็จแล้วเนี่ยก็คุณพยาบาลซึ่งมีความรู้ความชำนาญในเรื่องของการอ่านผลตรวจคลื่นหัวใจก็จะมาดูช่วยดูว่า
ค่ะ
ปกติไหมผิดปกติไหมวันที่เราลงไปที่ชุมชนลาดยาวเนี่ย
ค่ะ
มีผิดปกติเนี่ย7รายนะคะแล้วก็ผลปรากฏว่าเป็นรายเก่าคือเป็นโรคหัวใจอยู่แล้วนะคะ
อา
4รายแล้วก็มี3รายซึ่งเป็นรายใหม่
ค่ะ
ก็คือถือได้ว่า ประสบความสำเร็จในวันนั้นเป็นอย่างยิ่งที่เราสามารถคัดกรอง
ค่ะ
ประชาชนข้าราชการตำรวจครอบครัวแล้วก็ประชาชนที่ในวันนั้นที่มาตรวจรักษากับเราเพื่อที่เขาจะได้ทราบว่าเขามีปัญหาเรื่องหัวใจใช่
แล้วโรคอื่นๆที่ไปตรวจมีเจอบ้างไหมคะ
ที่วันนั้นไปอีกกิจกรรมหนึ่งคือในตรวจในเรื่องของไฟโบสแกน
ค่ะ คืออะไรคะ
เป็นการตรวจไขมันพอกตับ ไขมันพอกตับเนี่ย
อืม
เราตรวจได้ว่าเป็นคนไข้กลุ่มเสี่ยง
ค่ะ
เนี่ยรู้สึกว่าน่าจะไม่เยอะค่ะ ที่วันนั้นไปตรวจนะคะมีประมาณสัก2คนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะอยู่ในกลุ่มปกติแล้วก็ปานกลาง
อืม
ก็ได้ให้คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องการรับประทานอาหารแล้วก็การออกกำลังกายซึ่งเขาต้องพึงระวัง นะคะ
อืม